ลองได้นะครับ
บริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่ อ่าเปิดให้ อ่าผู้เข้าชมนะครับเข้ามาเล่นเปียโนพอ เรากดเปียโนคีย์เปียโนแล้วเนี่ย ตัว อ่าบาร์ตรงนี้ครับก็จะขยับขึ้นลงตามที่เรากด ที่เรากดเป็นเพลงนะครับก็จะมีพี่ เจ้าหน้าที่คอยแนะนำอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกอีกหนึ่งสิ่งที่ เจ๋งดีนะ ชอบอ่ะ ตัวนี้เป็น เอ่อซีดี เป็นระยะซีดีเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับ ก็ผมเดินเข้ามาข้างในนะครับแล้วก็ในวันแบงคอกก็จะมีคุณพี่ท่านนี้เป็นเป็นคนคอยแนะนำนะครับก็อยากให้พี่แนะนำหนะครับว่ามีอะไรบ้างเด็ดๆในนี้นะฮะก็
ครับเจ้าหน้าที่ฮะ ตรงนี้เราเป็นนิทรรศการการเดินทางของเสียงนะครับโดยที่ในห้องนี้จะแบ่งการเดินทางของเสียงเป็นทั้งหมดหกยุค
เอ่อ โอเค
โดยเริ่มต้นยุคแรกเลยด้านในสุดนะครับจะเป็นไวนิลนะฮะ
ยุคแรกด้านในสุด
ไวนิล work out นั่นคือเมื่อท่านมาเข้ามาเลือกเพลงบนตู้เพลงเสร็จ
เอ่อ อืม
ขึ้นไปเดินบนแผ่นเสียง แผ่นเสียงจะเล่นตาม
อืม
speed เท้าเราเราจะเป็นดีเจครับเราเดินเร็วเพลงจะเล่นเร็วเดินช้าเพลงเล่นช้าครับ
อ๋อ อ๋อครับ
ยุคถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเทปคาสเซ็ต
อ่านั่นเช็คคาสเซ็ต
อ่าเป็น songwriting ฮะจะอยู่ที่จักรยานคันนั้น
เป็นจักรยานนี
ฮะเมื่อเราปั่นจักรยานกระแสไฟฟ้าจากล้อหลังมันจะไปส่งผลให้เทปคาสเซ็ตมันเล่น
่ อ่า
เราจะได้ฟังจากเทปคาสเซ็ตจริงๆเราจะย้อนหลังกันไปสู่ยุคอนาล็อกกันนะฮะ
ครับ อ๋อครับ
ยุคถัดมาครับก็จะเป็นเรื่องของ
นี่ซีดีระยะ ซีด
Compact Disc ฮะเราจัดเป็น
ี
Compact Disco
อืม
มุมนี้จะเป็นมุมเดียวที่เราไม่มีเสียงแต่เป็นมุมที่ท่านสามารถเข้ามา
อืม
และเข้าไปอยู่ในซุ้มนี้ได้เป็นซุ้มถ่ายภาพ
อ
นะฮะแสงก็จะเปลี่ยนสีเป็นดิสโก้ตลอดเวลาสีจะเปลี่ยนตลอดเวลา
ื ม ครับ คือสวยมากนะครับเออ
อ่าแนะนำเป็นมุมที่ถ่ายภาพแล้วสวยครับ
ครับในในกล้องนี้ว่าสวยแล้วดูมาดูด้วยตาเปล่าสวยมากกว่าอีก
ยุคถัดมาคือจะเป็นยุคของเรดิโอในมุมนี้
อืม
ด้วยความเป็นเรดิโอเนี่ยเราก็จะจัดที่ให้คุณเหมือนอยู่ในบ้านมานั่งฟังเพลงได้มันมีตู้ jukebox ให้
อ๋อมี jukebox กันด้วยตรงนู้น
สามารถไปเลือกเพลงตรงนั้นแล้วก็มานั่งฟังเพลงตามอัธยาศัยได้นะครับ
อ๋อ เจ๋งยังเลย
โดยกลางห้องทั้งหมดทั้งมวลในกลางห้องเราจะเป็น moving melody อันนี้จะไม่มียุคที่เราจะกำหนดไว้โดยที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเล่นเปียโนตัวนี้ภาพทั้งหมดที่คุณเล่นมันจะสวยงามตามที่คุณกดเปียโน
อืม ครับ อ
อืย่างนี้
ม
ฮะที่เห็นอยู่ที่เคลื่อนไหวอยู่คือต้องมีคนกดเปียโน
สวยมากเลยอ่ะ ครับอันนี้
เราจะเล่าถึงว่ามันอาจจะเป็นยุคในอนาคตที่ว่าเราฟังเพลงแล้วมันมีภาพเลย
เนาะ
ในสมัยหน้าถัดไปก็ได้
ดูดีเนาะเดอดูฟังดูดีมากเลยอ่ะชอบอ่ะ
นี่คือยุคทั้งหมดของเราในนิทรรศการของเราครับเยี่ยมชมได้เล้ยครับ
โอ เยี่ยมชมได้ขอบคุณพี่มากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
เชิญเลยครับ
อันนี้คือสภาพหลังจากที่ไปเดินดูนู่นดูนี่มานะครับแล้วก็มาจบที่ jukebox นะครับ ทั้งแม่แล้วก็ทั้งลูกนะครับ มีความเพลิดเพลินกันสุดๆเลยครับณตอนนี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า จะอยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหนนะครับเนี่ย คุยกันคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่อธิบายดีมากเลย ก็ถ้าใครมีโอกาสมาเนี่ยมา The Story นะครับ อยากให้มาตรงนี้มากเลยนะ เพราะว่ามันมีอะไรเจ๋งๆอ่ะเยอะเลย อย่างตัวนี้ jukebox เนี่ยพี่เขาก็บอกว่าเขาพยายามจะไปขอไอ้ เครื่องจริง ๆ จากที่พิพิธภัณฑ์มานะครับ ซึ่ง เครื่องจริงๆนั่นคือยังเล่นงานได้ยังเล่นได้อยู่นะ แต่ว่า เขาไม่ให้เขากลัวพัง นะครับ ส่วนรายละเอียดพวกนู้นเนี่ย ทั้งหลายอย่างเนี่ย บางคนนี่ไม่รู้จักเลยนะครับ เด็กใหม่ๆยังไม่รู้จักเลยคาสเซ็ตเทปคืออะไรไวนิลคืออะไร ตรงนี้มานี่แบบมีกิจกรรมที่ถือว่าเป็นจุดที่เจ๋งจุดหนึ่งเลยนะ ของที่นี่